สวัสดีค่ะ สวัสดีวันจันทร์ที่ 22 มีนาคมนะคะ มาเจอกับแม่ฟ้าใสนะคะ เช่นเคยนะ แล้วก็ มารับโชครับทรัพย์นะคะ ในวันจันทร์นี้นะ มาดูกันเลยนะคะ วันนี้จะเด่นอะไรนะคะ เด่นอะไร วันนี้วันจันทร์นะคะ เด่นวันนี้มี2แล้วก็5นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เด่น2 5นะคะแล้วก็มี ไม่เสียเวลานะคะชุดเลขประจำวันเลยค่ะ จะเป็นชุดประจำวันนะคะ ชุดประจำวันวันนี้นะ มี27 26 21 28 76 71 78 61 68แล้วก็8 1นะคะ เป็นชุดประจำวันวันนี้นะคะ ขยับกล้องหน่อยเนาะ ชัด แล้วก็อีกชุดหนึ่งนะคะ เป็นชุด โชคนะคะ ชุดโชค ชุดโชคนะคะ ชุดโชคนะ มี15 16 37 38 23 33 27 28 22และสุดท้ายก็11นะคะ ชุดโชคในวันนี้นะคะ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ แล้วก็เมื่อมีโชคเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะคะ ทำบุญนะคะ อุทิศบุญกุศลให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ เทวดาเจ้ากรรมนายเวรนะคะ แล้วก็สรรพสัตว์นะคะ เพื่อจะได้เสริม บารมี นะคะ เสริมบารมีเปิดทางให้ มีโชคลาภนะคะ ทางด้านการเงินการงานนะคะ แล้วก็อวยพรให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังในวันนี้นะคะ สุขภาพแข็งแรง โชคดี ร่ำรวยนะคะ วันนี้ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ